สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน LED นะคะ ไฟต่ำค่ะ projector ทางร้านทุกตัวเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะคะ ไฟสูงค่ะ โอเคไปค่ะ เรามาชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ นี่นะคะ สูงค่ะ ปล่อยค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ โอเค ปล่อยค่ะ แสงสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาติดตั้งนะคะ ชุด projector BI-VOX 9.1 Black Edition นะคะ พร้อม bollard Quick Start นะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ